พี่ย่าออกมาให้สัมภาษณ์เนาะบอกว่า ยิ่งมีอายุ แบร์ก็ยิ่งมุ้งมิ้งมากขึ้น
<coughs> ฮะ
อืมเป็นอย่างนั้นไหมคะ
เออเป็นอย่างนั้นไหมเหรอครับจริงๆก็เป็นเป็นครับเราก็ พอเราเราโตขึ้นเราเรารู้สึกว่า เรารู้สึก เอ่อ ห่วงใยหรือว่าเอ่อห่วง แล้วก็อยากที่จะแบบให้เวลาเขามากขึ้นอยากที่จะแบบ ใช้ทุกๆโมเมนต์ที่เรามีกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะกลายเป็นความมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเราทำงานกันก็ คนละที่อะไรด้วย บอกมันคิดถึงมากๆมันก็เลยแบบ
อืม
มันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบ เกิดเป็นพฤติกรรมบางอย่างเออที่แบบ
เออ
อืม
เราเราผู้ชายเป็นแมนบางทีก็ไม่เคยทำนะครับ
เออ
เออ
อะไรเงี้ยเออ
อะไร
เริ่ม
เป็นความแบบน่ารักน่ารักกุ้งยิงกุ้งยิงอะแหละเออ
บ้างที่เราทำบ้างอะ อย่างภาพล่าสุดที่พี่เอลงที่เอาหน้าเราไปเกยขาเอาคางเราไปเกยเขา
อ๋อเออเออเออใช่ใช่
อืม ปกติเราทำอย่างมากไปเกยอย่างเงี้ย
ก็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 มีมีมีเอ้ยไอ้ไอ้ช็อตนั้นน่ะมันเป็นช็อตที่แบบเราพักไงเราพักอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขา
อ๋ออ๋อ
เขาก็ถ่ายได้พอดี
เขาถ่ายของเขาอยู่แล้วเราก็เสนอหน้าไปแค่นั้นแหละ
แต่มันเป็นช็อตออกมาที่แบบอืมดูเป็นธรรมชาตินะ
อืม
ครับธรรมชาติ
อย่างเวลามุ้งมิ้งนี่มันเกิดจากอะไรเกิดจากความคิดถึงมันเลยทำให้มีอาการอย่างนั้นออกมา
เออ จริงๆก็ มันก็หลายๆอย่างนะครับพี่แบบเราก็มีความสุขกันอะเนาะเออ
แต่อย่างด้วยลักษณะนิสัยผู้ชายบางคนนะเขาจะเขินเวลาที่จะแบบว่าต้องอาจจะแสดงความรักหรือความหวานกับแฟนอย่างเงี้ย
ผมผมเขินถ้าเวลามีคนแบบจ้องหรือว่าคนแบบ เอ่ออยู่ด้วยเยอะๆหรืออะไรเงี้ยแบบกับสภาพแวดล้อมที่เราไม่ค่อยชิน อืมมันก็จะแบบ แบบเอ้ยยังไงดีวะแบบทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยฮะเออแต่ว่าในที่ที่แบบเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายเราก็เป็นตัวของตัวเองกันประมาณนี้
อืม แต่อย่างในคอนเสิร์ตดูไม่เขินเลยนะเต้นตามจังหวะเป๊ะมาก
เออมันมืดมากไม่มีใครเห็นผมหรอก
อืม
ก็เห็นเขาซ้อมบางทีอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เป็นให้กำลังใจเขา
อื
หวังว่าเขาจะเห็นเราบ้าง
ม อ่ะ
<laughs> เต้นอยู่ข้างล่างนี้
อื
เออไม่เห็นเลย
ม
อย่างเวลาเรามุ้งมิ้งไปเขามี feedback กลับมายังไงบ้างอะ
ฮะ ก็มุ้งมิ้งกลับ
เออ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็เหมือน พี่กับแฟนนั่นแหละ
อ่ะพี่ไม่มีแฟนพี่ก็ถามได้ไง
เออ
เออ
แล้วแฟนๆแบบเชียร์ให้อยากเห็นลูกสาวของญาญ่าค่ะ
อืม
จะมี moment นั้นไหมคะ
โอ้โห
เห็นหรือยังเห็นรูปที่เขาตัดต่อ
ตัดแปะเหรอ
ใช
น้อง
น่า
่
เดมี่
รักดีน่ารักดีน้องเดมี่ใช่ไหมฮะน่ารักน่ารักจริงๆแล้วก็เราก็กรีดการ์ดน้องอยู่นะเออ
อื ม
ดูในไอจีดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้ามีลูกสาวหน้าตาอย่างนี้เลยไหม
ก็ ก็ก็แล้วแต่เขาจะมาแล้วกัน <laughs> เออบางทีพ่อหล่อแม่สวยบางทีก็ไม่รู้ลูกจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ
อื
อืม
เออ
ม
ทำบุญเยอะๆแล้วกันช่วงนั้น
อืม
เออ
ที่ผ่านมาเราก็เยอะพอแล้วนะลูกบุญอะแล้วก็บุญใหญ่ทุกปีแล้วนะ
ฮะ ทำต้องทำอีกทำอีก
อืม
เออ
เออ
พอเห็นอย่างนั้นแล้วมันทำให้แบบว่ามี moment ที่แบบเริ่มอยากมีครอบครัวอะไรยังไงหรือยัง
เออถ้าไปถึงขั้นที่จะไปเอ่อมีลูกอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้แบบว่า เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่ก็ ก็เห็นบางทีเห็นเด็กเห็นอะไรเงี้ยเราก็แบบเออน่ารักเนาะหรืออะไรเงี้ยก็แบบมีความสุขไปกับ เอ่อน้องๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยแต่แต่ยังยังยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะแบบมีน้องหรือว่าแบบเอ้ยต้องมีกี่คนนะต้องนู้นนี้ยังยัง
แล้วคุณแม่เขาอยากมีไหมคะ
อืม
ฮะ
คุณแม่คุณแม่อยากมีไหมคะ
แม่แม่ผมเหรอ
ใช่ใช่
ก็แล้วแต่ลูกอ่ะเออถ้า
<laughs> ส่วนตัวเราชอบเด็กไง
มีหลานก็คงจะแบบกระชุ่มกระชวยกันเยอะอะไรเงี้ยคนเนาะยิ่งอายุมากก็แบบได้เห็นเด็กๆได้เห็นหลานตัวเองก็คงจะ มีความสุขอะไรเงี้ย
หรือว่าจะรอให้บ้านเสร็จก่อน
ไม่นะครับเอ่อหมายถึงว่า <laughs> ก็แล้วแต่โอกาส คือบ้านเนี่ยผมไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวออกไปไม่ดีบ้านผมก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แบบมันก็เลยต้องแบบยืดระยะเวลาไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็ไม่เกี่ยวถ้าสมมุติว่าเออจะมันจะเป็นโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับบ้าน
อืม
อืม
เอาไม่พี่ถามแบบชาวบ้านเลยคิดว่าวันนี้ถ้าณเดชน์และญาญ่าแต่งงานกันคิดว่ามันเร็วไปไหมหรือว่า ยังไม่ยังไม่ต้อง
ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าไม่เร็วไป
อืม
แล้วก็แต่ผมแค่อยากจะ ถ้าสมมติว่าจะต้องมีโอกาสวันนั้นวันที่เราขอหรือวันที่แต่งงานหรือเป็นงานพิธีอะไรเงี้ย มันมีการเตรียมอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็แล้วก็เราต้อง ต้องวางแผนดีๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ถ้าจริงๆแล้วในใจเราลึกๆอ่ะเราเราก็คงแบบโอ้โหมันมันมันพรั่งพรูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรต่างๆนานาเราก็อยากให้ทุกอย่างมันมัน มันแบบ สบายใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยฮะ งานเราก็เยอะด้วยอะไรเยอะด้วยอืม
ที่พรั่งพรูนี่คือหมายถึงว่า อ่ะถ้าจะต้องแต่งก็คือแต่งได้เลย
เราก็อยากจะให้มันเป็นโมเมนต์ที่แบบเขาไม่มีวันลืมอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เราเป็นคนคิดเยอะ ต้อง เฮ้ย
ต้องจำ
เฮ้ย
เออเออ
เอ้ยมันจะมาแบบ
ดูดู
ธรรมดาไม่ได้
เออ
เขาเป็นระดับนางเอกอุรัสยานะ
เออ
เราจะมา ทำธรรมดา
แสดงว่า
นี่ณเดชน์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ ฮะ
นี่ณเดชน์ปะเนี่ยที่คุยกับใครอยู่เนี่ย
ฮะ
ที่คุยกับใครอยู่เนี่ย
<laughs>
แสดงว่าเราเรามีแผน moment แบบจะขอเขาแต่งงานเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ไว้บ้างแล้วไหมคะ
ยังครับยังครับยังครับ
แต่ดูเหมือนวางแผนไว้หมดแล้วนะว่าเป็น
เออดูเหมือน
ยังครับ
step เลย
อ่
คิดไว้
ว่ามันต้องแบบ
ายัง
แล้ว
ไหน
ยังยัง เดี๋ยวรู้ไหมไม่เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ยังยัง ยังยังยัง
เราเก็บอยู่แน่นะเก็บความลับอยู่
ฮะโอ้แน่นอนเรื่องความลับ
อืม
ปกติถ้าเซอร์ไพรส์แล้วเขาจับได้ไหม
ไม่เหลือ ฮะ
ปกติถ้าเราเซอร์ไพรส์แล้วเขาจับได้ไหม
ไม่ไม่ได้นอกจากเราจะทนไม่ไหวแล้วบอกก่อน ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆผมแบบโอ้ จะให้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออก่อนถึงสมมติวันสำคัญอะไรเงี้ยไม่ไหวให้เลยแล้วกันผมซื้อกะว่าให้เซอร์ไพรส์ให้นี้แล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
เราทนไม่ไหวเอง
แล้วเขา feedback กลับมายังไงอ่ะ
อย่างนั้น
นะเขาก็เขาก็ขำ
เออ
ตลอดเวลา
แล้วแล้วสมมติว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของแบบพวกฤกษ์ไหมอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าถ้าจะแบบขอต้องไปดูไหมว่าวันไหนขอดีอะไรยังไง
ดูหมดอะพี่
อื
เนาะคนไทยอะ
ม
แบบนี้เคยดูไหมว่าแบบอายุเท่าไหร่เหมาะสมกับการแต่งงานหรืออะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
แม่แม่ว่าไงบ้างมีคุยคุยแม่แม่มีแอบคุยกันบ้างหรือยังว่าแบบ
ก็แล้วแต่ลูกๆเลย อืม
แต่ดูจากรูปแม่น่าจะพร้อมกับลูกกันเลย แม่จะตัดชุดรอแล้วว่าแม่พี่เอเอยเออพี่ออสเอยเนี่ยทุกคนดูพร้อมแล้ว
<laughs> เออ ครับก็ถือว่า ก็รู้จักอยู่ด้วยกับน้องมานานอะไรเงี้ยก็ถือว่า มัน มันอะไรที่สุดแล้วอะเราเราเราก็คงเป็นคนนี้แหละไม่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 ต้องมีอะไรที่แบบต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยแต่แค่ มันก็อยู่ที่ว่า <coughs> เมื่อไหร่แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อืม
เมื่อไหร่ที่ว่านี่คือมีในใจแล้วใช่ไหม
ยังเลยยังยัง มันก็คิดคิดไว้อะครับแต่ว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากพี่ปีปีหนึ่งอะไรเงี้ย เอ่อโควิดด้วยก็ทำอะไรไม่ได้เลยงานก็ล่นย่นย่นย่นลงมาหมดอะไรเงี้ย เออสมมติว่าเราคิดไว้ปีหน้าอ้าวเลื่อนไปอีกละทีนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้าแบร์คิดว่าถ้าจะแต่งก็คือต้องเคลียร์คิวให้ว่างทั้งคู่แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปเลย
คือเราคิดว่าถ้าสมมติวันแต่งงานใช่ไหมมันจะต้องมี งานนู้นงานนี้มันจะต้องแบบสมมติว่า เดือนหนึ่งไม่รับงานเลยอย่างเงี้ย อ่ะละครจะยอมหรือเปล่าบางทีนะเราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าบางทีเร่งปิดเร่งถ่ายมีงานซ้อนเข้ามางานโฆษณาที่ต้องถ่ายตาม quarter ไตรมาสของปีอะไรเงี้ยมันก็มันก็อยากเราอยากที่จะแบบ ไม่ต้องคิดอะไรละสบายๆ
อืมก็คือโฟกัสงานแต่งไปเลยทีเดียว
อยู่แค่เฉพาะตรงนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออ
อื ม
จะได้ไม่ต้องแบกอะไรเยอะคือเราก็ทำงานเราแบกภาระหน้าที่มาเยอะละวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะ เอา สิ่งเหล่านั้นไปข้างหลังก่อน แล้วก็โฟกัสณปัจจุบัน
งานแต่งของญาญ่าอุรัสยานะคะที่บอกว่าใหญ่นี่ใหญ่แบบไหนคะในจินตนาการ
จัดเลยไหมไป organize ให้เลยไหม
ได้นะ
ไม่หรอกครับผมไม่ได้พูดถึงความความอลังการการหรือว่าแบบใช้เงินมโหฬารฟุ่มเฟือยไม่ใช่
อ่า
แค่รู้สึกว่าเอ่ออยากให้ให้มันเป็นภาพจำแค่นั้นเอง
เราจะมีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ผมจะตีลังกาลงมาจากตึกสิบชั้น ไม่ใช่ครับไม่ใช่ประมาณนั้นนะฮะประมาณให้เป็น special moment ที่สุดแค่นั้นเอง
ก็คืออยากให้เขาจำอยู่ในความทรงจำของเขา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเค
อาจจะเครื่องบินตกกำลังตกอะไรเงี้ย เออ
มันมีหลายซีนจังเลยคู่กันก็มาโอเค
เอาไม่เอาเอา
จ้ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวเป็นลาง
ค่ะ โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ